กราบสวัสดีครับพี่น้องสู่สุคนครับผมมาพบกับตาหน่อยอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ บ่ทันเก็บมุงเก็บบอนอยู่พี่น้อง อืม แพรว่าไปตลาด ตาหน่อยก็เลยมาดูแลเน่ๆอืม เนาะก็ขออภัยนำที่ถอดเสื้อ มาเมืองเน่ๆนำกันว่าเน่ๆเฮ็ดหยังหลังจากที่ตื่นแล้ว เอ่อ ตื่นแล้วตาหน่อยตอนแม่เพิ่นไปตาหน่อยก็เลยเอาเพิ่นลงเปให้เพิ่นกินนม อืมแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังมาเมืองกันครับผม <laughs> เป็นพ่อลูกอ่อน ถ้าอยู่ข้างนอกความหน้าความหลังความบ่ได้ดังใจก็ให้ก็เลยจับลงอูเลย ความผิดของเด็กหญิงแพทองธารไปเมืองกันครับ ทำอะไร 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 หึ เด็กหญิงแพทองธารเธอทำอะไร เธอทำอะไรผิด หึ เธอทำอะไรผิด เด็กหญิงแพทองธาร เธอทำอะไรผิด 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 อืม ปิดไว้ก่อน เธอทำอะไรผิด ฉันรู้นะว่าเธอทำอะไรผิด หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดพัดลมให้ เธอร้อนเหรอ เธอร้อนเหรอ อ่ะมีอะไรพูดกันดีๆ เธอทำอะไรผิด หืม ทำอะไรผิด ทำอะไรผิด อยู่กับตาหน่อยสองคนแม่เพิ่นไปตลาด อยากถามว่าเพิ่นเฮ็ดหยังผิดนะ ทำอะไรผิด โอ้ยเสียงพัดลมก็ดังแห้งโพดมั้ง หึ ทำอะไรผิดพ่อถามว่าทำอะไรผิด ไม่เห็น นั่นเลยกินนมก็ไปก็ จะกระปุกหนึ่งแล้วเนี่ย หึ ขี้แตกเหรอ ขี้แตกเหรอ เออเออเออ ไปล้างไปล้างไปพ่อพาไปล้าง ไปไปไป ไป เดี๋ยวไปล้างเนาะ เอาเอาเอา ว่าปากว่าเบาเนี่ยถ้ามีความผิดพี่น้อง เพิ่นขี่แล้วเพิ่นเงียบยืนนอนเล่นเซย นอนเล่นเซย พ่อถามว่าเป็นหยังก็บ่ตอบเป็ดแท้ขี้แตก ไปล้าง ไปล้างปะพ่อพาไปล้าง เดี๋ยวค่อยมานอนนะ นะลูกนะอืมอืมอืม อ่า ล้างตูดเรียบร้อยแล้ว ล้างตูดเรียบร้อยแล้ว ล้างตูดเรียบร้อยแล้วสบายตัวแล้ว ฮะ มาอยู่บนที่นอนกับพ่อเออโอเคเดี๋ยวแม่มาแม่มาแม่มาพอดีเลยแม่มาพอดี แม่มาพอดี แม่มาพอดี ฮะแม่เก็บที่นอนอยู่เดี๋ยวค่อยไปหาเขา เดี๋ยวค่อยไปหาเขา เป็นไร ฮะ
เห็นแม่บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
เออแม่อยู่แล้ว แม่มาแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ร้องอ่ะ ฮะ เด็กหญิงแพทองธาร ถ้าเธอเป็นอะไรเนี่ยถ้าเธอเห็นแม่เธอ
ใช่หยังคือใส่แบบก็บ่เห็นหน้าลูก
นี่ เด็กหญิงแพทองธารเธอเป็นอะไร เอาเอา อยู่กับพ่อไม่เห็นเป็นไรเลย เอาเอา
พ่อไปกดน้ำให้ลูกหน่อยเด้อ
นี่ เออเออ นิสัยเปลี่ยนแล้ว เอา เป็นอะไรลูก โอ
มาหาแม่จ๋า
้เอาไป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 หาแม่ไปหาแม่
มามามา
โอ้โอ้
ของอีแม่ด้วยอย่าไปเขียวเขาจังได้
แม่มา
หือ
พอดีเพิ่นเห็นหน้าแม่เพิ่นแล้วเพิ่นก็งอแงธรรมดาพี่น้อง
ไปเขียวเขาจังได้ อยู่น้ำเขาดีๆว่าแม่น
ครับ ถ้าเพิ่นบ่เห็นหน้าแม่เพิ่นเพิ่นก็บ่เป็นหยัง
อยู่น้ำเขาดีๆว่าแม่นบ่เออเอาใจเก่ง
ใส่กางเกงเด้อ
อยากเบิ่งเบิ่งยามมื้อคืนคือกันนอนกับความอย่างเดียวเลยหลับตาอยู่กับความ จักสิความไปไส คันเราบ่ให้ความก็ร้องว่าซั่น
อืม ตะกี้สิความข้อยบ่ให้ความ
เอาแต่ใจเจ้าของเดี๋ยวนี้
ให้ข้อยเลยเอาลงอู
เออ
อืม
เอาแต่ใจเจ้าของเดี๋ยวนี้
เอาลงอูวันนี้ก็
ให้
บ่เพิ่น เพิ่นความดูแหม เฮาขี้คร้าน เอาเพิ่น พลิกกลับแหมพี่น้อง ย้านเพิ่นเมื่อยแหม ความดูกับความ พะโล้ บัดนี้เมื่อยเด้บัดนี้ พอแล้วพอแล้ว มันเมื่อย อืม ลูกสาวหล่าแพทองธาร แพทองธาร แพทองธารเอ้ย เอา แพทองธารกระดึบขึ้นมาดิ กระดึบขึ้นมาดิ กระดึบขึ้นมาดิ เด็กหญิงแพทองธารเอ้ยเดี๋ยวมันหูจักชื่อเพิ่นเด็กหญิงแพทองธารเอ้ย แพทองธาร กระดึบขึ้นมาดิ เออ อยู่กับแม่บ่
แม่ก็ได้ปวดแข้งอยู่ลูก
แพทองธารเอ้ย
เห็นแห้งโพกเลย
แพทองธารเอ้ย
เด็กหญิงแพทองธาร เด็กหญิงแพทองธารคนสวย คนสวยของแม่คนเดียว คนสวยของแม่คนเดียว หมาหน่อยเอ้ยจะมันอยากฟาดเอาซะมึงเฉียว
ซุปไข่ปลาอยู่ในนี่หมดแล้วบ่
เบิดแล้ว
อ๋อ
ขายเบิดแล้วดิ
ปลาร้าสับ
เบิดคือกัน
แจ่วบอง อืม
พี่น้องอยากได้สั่งมาได้เด้อจ้ะมื้อวานเอา
ถ้าผู้ใดอยากได้ พี่น้องลางคนก็ โทรมาสอบถามแต่แต่ว่า
มื้อวาน เมื่อวานตาหน่อยเอามาสามสามสิบ
อืม
อย่างละสามสิบ
ครับผม
เบิดแอดแลดพี่น้อง
อืม
บ่พอบ่คู่กันซ้ำ
บ่ บ่แม่นว่าตาหน่อยบ่ได้อยากขายเด้ แต่ตาหน่อยเอ่อ ส้มไข่ปลาเขาขาย ขายสองมื้อเนาะต่ออาทิตย์จักมื้อ
แม่น
อืม
วันจันทร์ว่าส้มไข่ปลาขายมีมีมีวันจันทร์กับวันนั้นนั่น วันพฤหัสวันพุธ
วันพุธ
พุธนั่นล่ะพฤหัส
เออวันพุธอืม
พุธพฤหัสล่ะพี่น้อง
เพราะว่าเพราะว่า
บ่สองมื้อนี่ล่ะ
แพรว่าสิ
รับออเดอร์ไว้ก่อนนะ
ร่วมรับออเดอร์ไว้เออเออแล้วก็จังสิไปส่งวันจันทร์เพราะว่ามันต้องเฮ็ดใหม่ๆ
มื้อนี้ เมื่อวานนี่ จ้า
ส้มไข่ปลา
เมื่อวานนี่ส่งแล้วก็อีกมื้อก็พุ่นละวันพฤหัสวันพุธวันพฤหัสเนี่ยพี่น้องเพราะว่าอั่นมื้อวานนี่สามสิบกระปุกเอามาฮอดบ่คู่กัน
อืม เออ อืม บ่เหลือเลย
อืม ขายดีดีของไข่ปลาเนี่ย
ส้มไข่ปลามันแซ่บจ้ะ
แม่น
หน้านี่ปลาบ้านเฮาพร้อมมันหลายพร้อมเนาะ
ตาหน่อยไปเอาส้มไข่ปลากับปลาส้มเมื่อวานนี่
อืมผสม
เปียกฝนไป
บอกขี่รถใหญ่ไปแต่หน่อยขี้คร้านขี่รถใหญ่
ก็ใส่กรอกเมื่อวานนี่ตาหน่อยไปเอา
เอาอยู่บ้านย่าครับผม แต่ว่าปลาส้มน่ะเพิ่นเฮ็ดตลอดครับผมเพราะว่าเพิ่นไปขายนำตลาดนัดแหม
ปลาส้มตลอด จ้าขายนำตลาดนัดปลาส้มไส้กรอกเนี่ยเฮ็ดซุมื้อ
อืมปลาส้ม แต่ว่า แต่ว่า ส้มไข่ปลาจั่งซี้ต้องสั่งเกาะต้องตาหน่อย
เอาๆแม่นหยังฮะ
ตาหน่อยต้องรวบรวมเพราะว่าตาหน่อยต้องเฮ็ดเป็นมื้อนะคันซั้นมันบ่ได้เนาะ กะบอกพี่บอกน้องไว้อืมผู้ใดสนใจเนี่ยแดดเดียวหมูแดดเดียวใส่กรอกเนาะ แจ่วปลาร้าสับตาหน่อยที่ทิมเบอร์ทิมคอมเมนต์นั่นล่ะเบอร์ไลน์ ไอ ดี นะ ความอีกแล้วพี่น้อง ระวังเด้อความมาทางผีได้อบัดนี้ นะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวตาหน่อยเฮ็ดการเฮ็ดงานคราวเดียว
ไม่ใช่เอาอะไรไปชิม
เฮ็ดงานบ้านก่อน
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง